สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำก๋วยจั๊บกันนะคะ นี่คือเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะต้ม อันนี้ก็เป็น
ตอนนี้เราต้มไก่แก่อยู่นะคะ เราใช้ไก่แก่นะคะ เราก็ต้องต้มนานหน่อยนะคะ
นี่นะคะ เราจะใส่เครื่องในลงไปด้วย เครื่องในไก่ ในหม้อนั้นเราใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ต้ม เราจะต้มให้เปื่อย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศนะคะสำหรับใส่ แล้วก็สามเกลอพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บซีอิ๊วดำ อันนี้เป็นเต้าหู้ เต้าหู้เรายังไม่ได้ทอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดเต้าหู้ด้วย แล้วก็ไข่ต้ม อันนี้ต้มแล้วนะคะ กระเทียม อันนี้เดี๋ยวเราจะเจียวเองนะคะ เราไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเราก็จะทำ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีค่ะ สามเกลอนี่เราก็จะมาผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวค่ะ แล้วก็มาผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อที่เราตุ๋นไก่เอาไว้นะคะ มันจะติดสารพีหน่อย ก็ต้องคอยเคาะๆนะคะ ติดกระทะต้องคอยขูดนะคะ ต้องคอยขูดอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ติดกระบวยที่เราใช้ผัด มันก็จะติด เดี๋ยวเราต้องแกะออกลงมาผัดให้มันเหลืองเท่าๆกัน แล้วค่อยเหลืองแล้วเราก็ค่อยใส่ลงไปในหม้อค่ะ นิซาทำคลิปทีไรฝนก็จะตกทุกทีเลยนะคะ เสียงฝนก็จะ ดังแรงมากนะคะ ตกบนหลังคา นี่เราก็ใส่น้ำที่เราเอาใส่ไว้ในกระทะนะคะ ล้างกระทะแล้วก็ใส่ลงไป รอยที่ติดกระทะอยู่มันก็จะได้หลุดแล้วก็ ลงไปในหม้อหอมๆนะคะ รู้สึกว่าน้ำจะน้อยก็เลยเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ซีอิ๊วดำ เกลือซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ต้ม ต่อไปเรื่อยๆ จนไก่เปื่อยแล้วค่ะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ใส่ก็คือ ซอสถั่วเหลืองนะคะ อาจารย์ก็จะใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ พอดีมันมีอยู่ ก้นขวด ก็เลยใส่หมด แล้วก็เดี๋ยวก็ ใส่ซอสถั่วเหลืองด้วย อันนี้นะคะ ซอสถั่วเหลือง ทีนี้เราก็จะมาทอดเต้าหู้ นะคะ เป็นเต้าหู้นี่เป็นเต้าหู้ขาวนะคะ มันจะจืด เรามาทอดให้เหลือง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาหั่น ตอนที่เราเวลาเราจะปรุงรับประทานนะคะ เราก็จะ หั่นนะคะ ต่อไปเราก็มาปอกไข่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เอาลงไปในหม้อเหมือนกัน ต้มสักพักหนึ่งเพื่อให้ไข่ขาวมันเด้งนะคะ ไข่ขาวมันจะเด้งเด้งหน่อยๆนะคะ ถ้าเราลงไปต้มในหม้อ มันจะอร่อยกว่าไม่ต้มนะคะ ถ้าไม่ต้มไข่ขาวมันจะนิ่ม มันจะไม่เด้งนะคะ ตอนนี้ช่วงโควิดนะคะ ออกไปทานอาหารนอกบ้านที่ไหนก็ไม่ได้นะคะ หาซื้อก็ลำบาก ก็ต้องทำกินเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กับข้าวนะคะ ก็ต้องทำเอง ไม่ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วอะไรก็ต้องทำเอง วันนั้นนี่ก็ทำกระเพาะปลา ทุกอย่างก็ต้องทำทานเองหมดเลยนะคะ ออกไปข้างนอกก็หาซื้อยากลำบากนะคะ ตอนนี้เราจะต้มไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้ว เราจะไปทำธุระอย่างอื่นก่อน เราจะไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาหั่น เต้าหู้นะคะ เดี๋ยวจะมาหั่นเต้าหู้ทอดแล้วนะคะ แล้วก็หั่นต้นหอมผักชี และน้ำตาลนี่เดี๋ยวจะใส่ทีหลังนะคะ อันนี้เส้นเราก็จะ แกะนะคะเนี่ยที่มันติดกันอยู่แบบเนี้ยเราจะมาแกะออกนะคะเนี่ย เราเทเส้นใส่ไว้ในถาดแบบนี้ผึ่งลมไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเส้นมันก็ จะแห้งแล้วก็ดกขึ้นนะคะมัน จะแกะง่ายขึ้น มันจะไม่ค่อยติดกัน เนี่ยนะคะเนี่ยมันจะแตกมันจะหลุดออกจากกัน เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต้มทีหลัง ตอนนี้ไก่เราก็ตุ๋นเอาไว้ก่อนให้มันเปื่อยๆเพราะเราใช้ไก่แก่ทำ ไก่แก่มันก็จะเหนียวหน่อย แต่ว่าความอร่อยก็ มากกว่า มีความอร่อยมากกว่าไก่อ่อนนะคะแต่เราต้องตุ๋นให้เปื่อย ใช้เวลานิดนึง นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ ที่ตั้งทิ้งไว้ก่อนแล้วเราจะไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำใหม่ ต่อไปเราก็จะมาปั่นกระเทียมนะคะเดี๋ยวเราจะทำกระเทียมเจียว เราใช้น้ำมันที่เราทอดเต้าหู้นะเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาทำกระเทียมเจียวต่อไปเลยค่ะ
ต้มเส้นนี้เราต้องคนนะคะ เพื่อให้เส้นมัน ไม่กอดกันนะคะ มันจะม้วนเป็นหลอดๆ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะม้วนเป็นหลอดๆไปเรื่อยๆ บางอันบางเส้นบางอันมันก็จะกอดกันจนเป็นแผ่นหนานะคะ มันจะม้วนไม่ได้ เราต้องคนนะคะ เราต้องคนให้มันม้วนเป็นหลอดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เอาไก่ออกแล้วนะคะ เพราะว่าไก่มันเปื่อยแล้วนะคะ เราก็ตักออกมาเพื่อที่จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ เตรียมเอาไว้ นี่นะคะไก่ เต้าหู้เราก็หั่นแล้ว หอมผักชี ต้นหอมผักชีเราก็หั่นแล้วนะคะ เครื่องในไก่เราก็หั่นแล้วนะคะ เพื่อเตรียมไว้ ตอนนี้เราก็มาดูเส้นนะคะ เส้นก็สุกแล้วนะคะ ตักทานได้นะคะ ตักไปเพื่อปรุงรับประทานได้นะคะ นิซาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของนิซานะคะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ นิซาจะทำคลิปมาลงให้อยู่เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปอาหารนิซาจะทำมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะที่กดติดตามนะคะ
เสร็จแล้วค่ะก๋วยจั๊บนิซาก็จะประมาณนี้นะ
นี่เลย ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมรับประทานได้แล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม